ก่อนชมคลิปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mybenfamily ในช่วง Flying Money นะคะ วันนี้เอยก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการไปช้อปปิ้งนะคะ Chanel Collection 22B นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงมายังไงอะไรยังไงไปบ้างนะคะ แล้วก็มีนะคะการไปได้ลองกระเป๋าในรุ่นต่างๆนะคะ ในช่วงที่เปิด Collection นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ รอบนี้เอยก็ไปกับเพื่อนแก๊งเดิมนะคะ ที่ไปในรอบ 22A นะคะ ก็ รอบนี้ได้ลองกระเป๋าหลายๆแบบนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอติดตามกันในคลิปนะคะ ค่ะ ก่อนที่เอยจะ โชว์นะคะ ว่าเอยได้ไปเจออะไรมาบ้างนะคะ อย่างอื่นเลยนะคะ เอยก็อยากจะนี่เลยค่ะ มา unbox นะคะ โชว์ของสิ่งต่างๆที่ได้มาก่อนนะคะ จากการไปนะคะ ช่วงที่เอยไปนะคะ เป็นช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นอยู่ใน 3 วันแรกของการเปิดคอลเลกชันนะคะ ก็ ตอนแรกนะเอยไปเอยได้แค่น้องคนนี้มานะคะ ก็ เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรหรอก ก็คือไปเป็นเพื่อนๆเฉยๆนะคะ ก็แต่ว่ามีของ ติดไม้ติดมือมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็น้องก็น่ารักดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วส่วน น้องใบใหญ่อันนี้นะคะ ก็ได้มาหลังจากนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วใบใหญ่เนี้ยจริงๆเพื่อนเอยอ่ะ ได้มาก่อนนะคะ แล้วก็ เกิดการโอนถ่ายกันนิดหน่อยนะคะ ก็เลยน้องก็เลยตกมาเป็นของเอยนะคะ <laughs> ก็ ใบนี้ก็เป็นสิ่งที่ตามหามานะคะ สักพักใหญ่ๆนะคะ ก็ดีใจที่ได้น้องมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูนะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ชิ้นแรกค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้นะ อันนี้นะคะ ถุงเล็กๆแบบนี้เพื่อนๆเดาถูกใช่ไหมว่ามันจะเป็นอะไร เพราะว่ามันเล็ก เดี๋ยวมา unbox พร้อมกันเลยนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ เอยก็จะแกะไปเล่าไปนะคะ ก็ 22B นะคะ ที่เอยไปรอบนี้นะคะ จะตรงกับวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่เอยมาทำคลิปช้ามากๆนะคะ ก็มีภารกิจส่วนตัวรัดตัวนิดนึงนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้มีโอกาสทำคลิปเลยนะคะ แล้วก็ มันเป็นอยู่ในช่วงของ 3 วันแรกนะคะ ของการเปิดตัวคอลเลกชันนะคะ ก็ โดยปกติอันนี้เป็นความรู้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครยังไม่ทราบเอยก็ แชร์เป็นข้อมูลให้แล้วกันเนาะ ก็คือ ในช่วงของ 3 วันแรกของการเปิดคอลเลกชันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า เพื่อนๆชอบของอะไรนะคะ เหมือนกับว่าถ้ามีโอกาสได้เข้าไปอย่างเงี้ย ก็คือไปลองดูเนาะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้อะไรสักอย่างอะเนาะ ติดไม้ติดมืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณมี SA ที่เป็น SA ประจำอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาส่งของมาให้คุณดูได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แต่ SA เขาจะไม่สามารถจองของไว้ให้ได้นะคะ ในช่วง 3 วันแรกก็คืออาจจะต้องเป็นการชำระเงินเพื่อจองเลยนะคะ ก็แต่เอยเข้าไปดูที่ร้านนะคะ ก็เหมือนไปดูเป็นเพื่อนๆนะนั่นอย่างที่แจ้งตอนแรก เพราะฉะนั้นเอยก็ ไม่ได้คาดหวังว่าเอยจะได้อะไรอะเนาะ เอยก็ได้น้องคนนี้มาค่ะ นี่เห็นกล่อง ถุงแบบนี้เดาออกแล้วใช่ไหมคะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก ต่างหูนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ต่างหูอันนี้นะคะ ฮาร์ดแวร์เป็นสีทองทั้งชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเจาะนะคะ กล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่เลยให้ดูชัดๆ สวยนะคะ เขียนว่าลูคัมบงนะคะ ซึ่งก็เป็นสาขาของ Chanel ที่ฝรั่งเศสนะคะ คือถ้าดูอย่างนี้อาจจะดูรู้สึกว่าก็เฉยๆนะเนาะไม่ได้แบบอะไรมากมาย คือไม่ได้มีคริสตัลไม่ได้มีมุกเหมือนกับบางรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอลองทาบขึ้นหูแล้วเนี่ย เอยว่าน้องน่ารักเลยทีเดียวนะนี่ เดี๋ยวแอบดูนี่นะคะ เดี๋ยวเอยจะใส่ให้ดูนะรูป ตอนที่เอยลองทาบขึ้นหูนะ น้องน่ารักมาก คู่นี้นะคะ ราคาก็ไม่แรงมากนะคะ เดี๋ยวเอยขึ้นราคาให้ด้วยนะคะ ค่ะ เอยเห็นพวกร้าน pre-order เขาก็จะแบบขายกันอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะ 22,000 อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆแวะเข้าไปที่ร้านจริงๆ ก็อาจจะเจอ อาจมีโอกาสเจอหรืออาจจะไม่เจอก็ได้นะคะ เพราะจริงๆก็ ถ้าไปในช่วงต้นน่ะ เอยคิดว่ามีโอกาสเจอสูงนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านมา1เดือนแล้วนะคะ จากการเปิดคอลเลกชันนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นคอลเลกชันใหม่มาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆ เอยก็เลยต้องรีบมา unbox อันนี้ก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้เอยชอบมาก มันดูแบบ ใช้ง่าย เอยไม่ได้ซื้อต่างหู Chanel มานานมากแล้วนะคะ เพราะเอยรู้สึกว่า น้องก็แอบแพงนะ คือแบบตัว material ตัววัสดุเขาอะคือมันไม่ใช่ทองแท้ ไม่ใช่เงินแท้นะคะ เป็นเหมือนโลหะแล้วก็เคลือบอีกทีนะคะ เอยก็เลยคิดว่าน้องก็ยิ่งบางอันที่มีคริสตัลมีมุกเนี่ยยิ่งราคาโดดไปกันใหญ่เลยนะคะ เอยรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่อะแต่คือโอเคน้องขายได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเราแบบเก็บเงินซื้อเป็นต่างหูเพชรแท้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นโลโก้ Chanel ก็ได้เป็นเม็ดเดียวๆใส่ติดหูได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เอยก็มองไปในแนวนั้นมากกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ นานแล้วที่ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ลองซื้อมา คู่หนึ่งแล้วกันเนาะอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จบไปนะคะกับสิ่งแรกของเอยนะคะ
ต่อมานะคะ เอยก็จะมา unbox นะคะ นี่เลยค่ะ สมาชิกใหม่นะคะ เข้าสู่ครอบครัวของเรา mybenfamily นะคะ <laughs> น้องนี้ก็เป็นกระเป๋าใบ กระเป๋าอะนะคะ เป็นไม่ใช่ small leather good นะคะ ก็เป็นกระเป๋าใบใหญ่นะคะ ก็ ใบนี้นะคะ เป็นใบที่เฝ้ารอมานะคะ นานตั้งแต่คอลเลกชันที่แล้วแล้วแล้ว แล้วก็ ตกลงก็มาได้ในคอลเลกชัน 22B นะคะ โดยความเสียสละของเพื่อนสาวท่านหนึ่งนะคะ ที่ยอมเสียสละน้องมาให้สู่อ้อมอกของเอยนะคะ ก็ส่งต่อในราคาที่น่ารักด้วยนะคะ คือราคาตามหน้าบิลเป๊ะเลยนะคะ ก็คือ ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่แบบทำให้ได้ใบนี้มานะคะ ใบนี้ชอบมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าใบนี้จะเป็นอะไรค่ะ นี่นะคะ จริงๆเอยแอบแกะน้องไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะต่อกันเลยนะคะ ริบบิ้นอะไรนี่ก็ แกะไปหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จึ๊ดจึ๊ด นี่นะคะ ที่อ๋อยังไม่เจอนะคะ ข้างในนะคะ ก็คือ น้องก็ใบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆ ก็เหมาะกับคุณแม่ลูกสองอย่างเรานะคะ คิดว่านะ ตอนแรกอยากได้ไซส์ใหญ่นะ แต่พอมีไซส์นี้ก็เลยแบบมันก็น่ารักดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 3 2 1 go จี นี่ เห็นน้องแพรมๆไว้ใช่ไหม น้องก็คือ Chanel Backpack นั่นเองค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ น้องคือ Chanel Backpack นะคะ ซึ่ง จะเป็น backpack ที่เป็น สไตล์ Affinity นะคะ ก็คือ Affinity เขาก็จะมีลักษณะกระเป๋าเนาะ ที่เป็นแบบช่องซิปแบบนี้อยู่ด้านหน้านะคะ ที่สำคัญที่เอยชอบน้องใบนี้มากๆเลยนะคะ ก็คือเพราะว่าน้องนะคะเป็นคาเวียร์ทั้งใบ นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะ ตั้งแต่เอยทำพวกแบบ unbox อะไรต่างๆมานะ ถ้าเป็น Chanel คือมันต้องคาเวียร์เท่านั้นนะคะสำหรับเอยนะคะ ซึ่งน้องก็คือน่ารักมาก นี่นะคะ อันนี้เอยมีแอบแกะมาแล้วบ้างนะคะ อันนี้เขาก็จะห่อสายมานะคะ นี่ สายของน้องนะคะ จะมีความเป็นหนังแบบนี้นะคะ หนังแบบนี้เยอะกว่าส่วนที่เป็นโซ่นะคะ คือโซ่เนี่ยจะมีอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นจะเป็นหนังซะเกือบหมดเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับ backpack บางรุ่นเนาะที่จะเป็นโซ่แบบทั้งเส้นไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัว turn lock แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาด้านในนะคะ ก็จะมีผ้าปิดหน้ากระเป๋านะคะ 1 อันนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวรูดนะคะ ตัวรูดแกะก่อนนะคะ ตัวรูดของเขานะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีสลักไว้ด้วยนะคะ ว่าคำว่า Chanel นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ตัวตุ้ม ก็จะมีความแบบ นูนๆนูนๆนูนๆนะคะ เป็นทรงข้าวหลามตัดแบบนี้นะคะ คล้ายๆตัวแหวนของ Chanel อะเนาะอันเนี้ย ซึ่งก็จะลิงก์กับตัวซิปอันนี้นะคะ เดี๋ยวเอยจะถ่ายแบบว่า close up ให้ใกล้ๆนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเอยคิดว่าน่าจะใส่อะไรไม่ได้นะ นอกจากพวกแบบ การ์ดอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบไม่มีการ์ดแล้วนะคะ จะเป็นแบบเพลทนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีผ้าปิดมาให้นะคะ อย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาออกเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ดูความน่ารักของน้องเห็นไหมคะ ก็ยังมีช่องสำหรับใส่บัตรใส่การ์ดอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็คือเอว่ามีความแบบเป็นคลาสสิกหน่อยๆเนาะ เอว่ามันน่ารักมากเลยอะ หูจับตรงนี้จะเป็นโซ่ทั้งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเอยแกะให้ดู แล้วก็ตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ ก็รูดออกมา เดี๋ยว ฝืดอยู่นะคะ น้องยัง ไม่เคยโดนรูดนะคะ เพิ่งโดนรูดครั้งแรก เนี่ยค่ะ เอยคิดว่า น้องอ้าปากกระเป๋าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ภายในก็ค่อนข้างกว้างนะคะ คือตอนแรกอะอยากได้เป็นใบใหญ่นะคะ เขาจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วยนะคะ แต่ว่าพอมาลองพิจารณาดูแล้วอะใบใหญ่เวลาเราใส่มันใส่ของได้เยอะจริง แต่ว่าของมันก็จะเป็นลักษณะของการใส่แล้วก็ถมถมถมกันไปอะเพราะว่าทรงใหญ่เขาก็จะสูงขึ้นมากว่านี้อีกใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นทรงเล็กปุ๊บอะเอยคิดว่าของอะการเรียงของมันก็จะอยู่ในแบบ เลเวล1หรือ2เลเวลไม่เกินเนี้ย คือมันจะทับถมกันไม่ได้มากอะเพราะว่าน้องไม่ได้ลึกเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใส่มือถือได้ไหม ใส่ได้นะคะ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะ แล้วก็ข้างในนะคะ จะมีช่อง1ช่องนะคะ เหมือนเป็นช่องเล็กๆนะคะ อยู่ด้าน ตรงนี้ของกระเป๋านะคะ แล้วก็ตัวเพลทจะอยู่ติดกับด้านหน้าของกระเป๋านะคะ ภายในจะบุด้วยผ้านะคะ ผ้าสีแดงเบอร์กันดีนะคะ ตัวอะไหล่นะคะของน้องก็จะเป็นสีแบบ light gold นะคะ จะไม่ได้เงินแบบเงินเลยนะ เป็น light gold นะคะ น่ารักมาก จริงๆเอยคิดว่ากระเป๋ารุ่นนี้ก็น่ารักแบบ คือถ้าถามว่าหน้าตาเขาถ้าเทียบกับดูมาซึ่งเป็นของ 2022A อะดูมาเขาจะน่ารักนะ เพราะว่าด้านหน้าเขาอะก็จะเป็นแบบฝาเปิดแบบปุกปิกสไตล์แบบ Chanel เนาะ แต่อันเนี้ยคือเขาจะเรียบกว่านะคะ แต่ว่า คือเอยชอบตรงที่เขาเป็นคาเวียร์ คือดูมาเขาไม่ใช่คาเวียร์เนาะ เอยก็เลยชอบใบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ดีใจที่เพื่อนส่งต่อให้ด้วย นี่นะคะสายนะคะ เป็นหนัง ซึ่งเอยคิดว่ามันก็ดีนะ ไม่เจ็บไหล่ดีนะคะ ด้านหลังก็ใส่บัตรได้อย่างที่แจ้งนะคะ นี่ สบายๆเลย ก้นกระเป๋าเป็นแบบเรียบๆนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็สายสามารถปรับระดับได้นะคะ ประมาณ4ระดับนะคะ 4หรือ5 4ระดับนะคะ นี่ 2 3 4นะ นี่นะคะ ปากกระเป๋าที่เอ้ยบอกนะมันอ้าได้กว้างมากๆเลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหยิบของอะเอ้ยคิดว่ามันจะง่ายนะ แล้วเราจะหาของได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วคือเขาก็มีตัวรูดเนาะ ซึ่งแบบมันทำให้เราแบบ สามารถแบบ ปิด ได้อย่างมิดชิดนะคะ ก็คือเอ้ยคิดว่าความปลอดภัยก็ดีในระดับหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มาดูเรื่องใส่มือถือบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ iPhone นะคะ Plus นะคะ ใส่ได้สบายมากๆเลยนะเพื่อนๆ คือแนวตั้งอ่ะก็ไม่โผล่ขึ้นมานะคะ แนวนอนยิ่ง จมลงไปอยู่ในกระเป๋าได้อย่าง ยิ่งลงไปอยู่ในกระเป๋าได้อย่างสบายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คราวนี้มาดูดีเทลนะ ตรงตุ่มของเขาตรงนี้นะคะ จะมีความสวยงามมากเลยนะคะ เป็นอย่างนี้นะ คล้ายๆกับแหวนของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Chanel นะคะ เป็นปั๊มลงไปนะคะ ตรงตัวรูดซิปของเขาก็จะลิงก์กันกับตัวปุ่มด้านบนอันนี้นะคะ นี่ โอเค ส่วนตัวหูรูดต่างๆ ก็จะเป็นอะไหล่นะคะ สีเดียวกันทั้งกระเป๋านะคะ โดยรวมเอยก็ค่อนข้างที่จะชอบน้องนะคะ ค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก่อนที่เอยจะไปลองนะ ก็วันนั้นไปนะคะ มันเป็นหลังวันแม่วันหนึ่งนะคะ ก็ ทาง Chanel เขาก็มีเหมือนของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เราด้วยนะคะ ที่เราซื้อของกับเขาเนาะ นี่ เป็นอันนี้นะคะ มาในกล่องอย่างนี้นะคะ ทางนี้ เขาก็จะเขียนว่า Happy Mother's Day นะคะ ด้านในเพื่อนๆว่าเป็นอะไรเอ่ย 3 2 1 go จืด ด้านในก็คือเป็นชานะคะ เป็นของขวัญนะคะ ที่ทาง Chanel ทำแจกนะคะ ในช่วงวันแม่นะคะ เราบังเอิญไปตรงกับช่วงที่เป็นการเปิดตัวคอลเลกชันพอดีนะคะ แล้วก็เป็นการ เปิดตัวหลังการขึ้นราคาเพียง 1 วันเท่านั้นนะคะ ก็คือใครไปซื้อคอลเลกชันใหม่ ราคากระเป๋าหลายๆรุ่นก็ได้ขึ้นไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นจัสมินอูหลงนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งเป็น Rooibos Rose Lavender อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเป็น Lavender แน่ๆเลย
มาเป็นอย่างนี้นะคะ ลาเวนเดอร์ก็คือ เป็นชาที่มีความปนดอกไม้มาเลยอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนสาวของเอยด้วยนะที่แบบ ชวนเอยไปอะไรอย่างเงี้ย ด้วยตัวเองอ่ะคงแบบเซลล์คงไม่เชิญหรอกเพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นอูหลงนะคะ ค่ะ ก็ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเอยจะไปรีวิวนะ ก็คือจะสะพายเป้ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆรอดู ตัวอื่นๆด้วยนะ ที่เอยไปลองตอนที่เอยไปเปิดคอลเลกชันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สวยๆทุกใบเลยนะ เอาจริงค่ะ นี่นะคะ เอยก็ลองสะพายให้ดูนะคะ สะพายด้านหน้านะคะ น้องก็จะน่ารักนะ ด้วยความไซส์เล็กนะคะ น้องก็จะไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็คือโอเคเลยนะคะ เราก็สามารถ เปิดหยิบฟึบ รูดฟึบรูดปึ๊บปิดกระเป๋า ล็อก คือทุกอย่างมันทำได้อยู่ที่ข้างหน้าตัวเราเลยอะ เอยว่ามันก็สะดวกดีนะคะ แต่แอบรู้สึกว่าตอนเวลาเนี่ยที่พยายามจะปิดน้องอะ เหมือนถ้าน้องไม่มีของอยู่ข้างในเลยมันจะมีความยวบเนาะ เหมือนไอตัวเนี้ยมันจะไม่ดันออกมานะคะ เนาะ อย่างนี้นะคะ นี่ ถ้าเกิดสะพายด้านข้างนะคะ น้องก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดสะพายด้านหลังไปเลยนะคะ เอยสูง 169 นะคะ ก็จะ drop ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ระยะกระเป๋าก็จะอยู่ประมาณ เอวบนนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกเอยมองว่าดูมาเล็กไปนะคะ แต่ว่าพอตอนหลังที่เอยไปลองใบนี้ตอนที่ไปวันเปิดตัวคอลเลกชันแล้วเอยรู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะ วันที่เอยไปเปิดตัวคอลเลกชันเอยเจอสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็สวยนะ เป็นเหลืองพาสเทลอ่อนๆนะคะ น่ารักมากเลยวันที่เอยไปเจอทั้งสองใบเลย นี่นะคะ จะหิ้วแบบอย่างนี้น้องก็ยังไม่ยาวไปนะคะ ดอกของน้องก็ยังไม่ยาวไปนะ ไม่ได้แบบลากพื้นนะอะไรอย่างนี้นะ หิ้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหิ้วอย่างนี้ เดี๋ยวนะ สายน้องยังแบบแข็งอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ข้อมือก็ได้นะ แต่ว่าก็จะแบบเล็กนิดนึงนะคะ ที่น่าจะสะดวกที่สุดก็คือสะพายเอาไว้ด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้มีสัมภาระหรือว่าต้องดูแลลูกน้อยของเรานะคะ แต่ถ้าต้องดูแลลูกนะคะ ก็สะพายหลังได้ เพื่อนๆว่าเป็นไงคะ เพื่อนๆว่ามันเล็กไปไหม แต่เอยก็ตกหลุมรักน้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวพ็อกเก็ตด้านหลังยิ่งทำให้เอยรักน้องเข้าไปใหญ่นะคะ